เมื่อวันที่ หกถึงแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เครือข่ายโรงเรียนหนองฉิมรังงามร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ กำหนดจัดโครงการคอมพิวเตอร์ศึกษาพัฒนาทักษะดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ณ ห้องประชุม ไอ ซี ที โรงเรียนบ้านหนองฉิมสิงห์จันบำรุง โดยได้รับเกียรติจากสิบเอกสมเกียรติบุญสูงเนิน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต สาม เป็นประธานในพิธีเปิด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะดิจิทัลให้แก่ครูและนักเรียนในโรงเรียนขนาดเล็ก ให้สามารถใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างสร้างสรรค์และยั่งยืน การดำเนินโครงการในครั้งนี้ประกอบด้วยกิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการจำนวน สาม กิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมที่ หนึ่ง การอบรมเชิงปฏิบัติการด้านทักษะดิจิทัลสำหรับครู กิจกรรมที่ สอง การอบรมการใช้ เอ ไอ และเทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนการสอน และกิจกรรมที่ สาม การอบรมครูนักออกแบบสื่อดิจิทัล ทั้งนี้คณะผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและดิจิทัลอย่างถูกต้องเหมาะสมและปลอดภัย ตลอดจนสามารถเลือกใช้เครื่องมือดิจิทัลในการออกแบบการจัดการเรียนรู้และสร้างสื่อการเรียนการสอนที่ตอบสนองความหลากหลายของผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ